วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมมีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับ หลายๆคนเนี่ยยกย่องให้เขาเป็นช่องเกมแข่งรถอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย เขาได้หายจากวงการเกมแข่งรถไปนานมากครับ จนแฟนคลับหลายๆคนถึงกับประกาศตามหา และวันนี้เขากำลังจะกลับมา สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนครับ ผม Zenzozay แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Forza Horizon 5 นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้ลงคลิปคันนี้ลงเขาวันนี้ครับ มีผู้ท้าชิงคนใหม่ฮะ เป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะฮะ อ้าว สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับผมแรปวาย
เฮ้ย แรปวายเลยเหรอ ดูหรูไปปะรถนายเนี่ย เรามองแค่แรปเหล้าขาวเองว่ะ
โอ้ถ้าผมไปแรปล่าข่าวพี่ก็น่าจะเซนโชเกอะ
เฮ้ย จะว่าอย่างนี้มันต้องแข่งกันหน่อยแล้วแหละพี่ว่านะ
<laughs> ลงเขาซะหน่อยไหมล่ะครับ
มาแข่งลงเขากันดีกว่า
เอาหน่อยไหมล่ะ
ไป
ไปดิมาดิมา
ลงเขาเลย
มา
มาแข่งลงเขา
มา
ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยยูทูบเบอร์สายเกมแข่งรถอันดับต้นๆของประเทศไทยมาต้องแข่งลงเขาอัดกันอย่างนี้
เออ มา เออ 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 ท่อหลุดไปแล้วเออ
อะไรอะไรอะไร
<laughs>
อะไรอันนั้นอะไรเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเบรกแป๊บเบรกแป๊บ
เบรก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 อื้อ
แล้วเรา โอ้โห
โอเค
ระบบอะไรเบรกกันนะ
ระบบต้นไม้
เกมแข่งรถเขาไม่ได้แข่งลงเขากันแบบนี้ดิ
เอ้าเหรอ
เขามี
โอ้โทษไปเล่นนานเขาเล่นยังไงแล้วพี่ตอนนี้
เขาต้องมีด่านนี่เดี๋ยวพี่นำเสนอเลยช่วงนี้แบบว่าด่านมาใหม่กำลังฮิต บอกเลยว่า popular มากๆลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยคนดูถล่มทลายถ้าไม่เชื่อก็กลับไปดูกันได้เลย
อ่า ว้าวโอ้ ประมาณสัก38 ล้านวิว ผมเข้าไปดูมาแล้วเออ
ใช่ เยอะมากเยอะมากนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราคลีด่านเลยแล้วกันนะรถสวยอ่ะโอ้โหรถใครวะเนี่ยโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
ถ้าจะแข่งกันเรื่องความหล่อนี่ผมก็ไม่น่าแพ้นะ
เฮ้ยแต่พี่จะบอกว่ารถของพี่คันนี้พี่ทำ Festival Playlist มานะเว้ยไม่ได้มีขายนะ อ้าวเงียบเลย
ครับ <laughs>
<laughs> โอ้เถียงไม่ออกนี่โอ้
พี่ <laughs>
ช็
โอ้จบเลยช็อตเลย
อตเลยช็อตต้องบอกเลยว่าเกมแข่งรถเนี่ยรถแรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ต้องอะไรแรงด้วย
คอมแรงด้วยไม่งั้น
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ขับอยู่โหลดด่านไม่ทัน รถตกแมป
<laughs>
<laughs> ดินน้ำมันนี่มาเต็มโอ้โหด่าน
เออ
แล้วเราลืมบอกทุกคนเลยว่าวันนี้เรามาด้วยคอนเซปต์ซูบารุปะทะกับ Mitsubishi แน่ โอ้
โอ้ปะทะกันจริงๆโอ้
ใช่ปะทะกันจริงๆเน้นๆเลย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้โอ้
นะฮะบล็อกลายบล็อกลาย
เอ็มเพลเลอร์อย่างนั้นเหรอ
บล็อกลาย ไงพ่อบุญตะ
อ่า
นะ
เข้าเกียร์ผิดพอบุญตาเข้าเกียร์ผิด
เฮ้ยพ่อบุญตะ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่พ่อบุญตะถ้าพ่อบุญตะอันนั้นปู่ของทาคุมิละโอ้ อันนี้ไม่ได้จะเข้าเพียผิด
โอ้โทษโทษโทษ
โอ้โหทาง เอ้ยมีดิฟมีดิฟมีดิฟ้
โอ
มีดิฟ
ไปไม่ถึงเกียร์สองสักทีครับ
โอ้โอ้โอ้ย ด่านลึกลับ
มาเลย
เฮ้ยแสงแสงแสง
เอ้ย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 ไม่ให้แซงไม่ให้แซง้
แสงแสงเอา โอ ยังไงแรงไม่พอ
คันนี้เลี้ยวอย่างคม
แรงไม่พอ
มาตามมา
โอ้ย มันเร่งสู้ไม่ได้
เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว
โอ้โหโอ้โหผิวว่ะผิวว่ะ
ถึงรถผมจะไม่ใช่ อะไรนะ Festival Playlist แต่ผมก็เข้าโค้งดีนะครับ
เฮ้ยเอาเรื่อง เราต้องดิฟคมๆบ้างละ
โอ้ยโอ้ยไม้
ต้องดิฟคมๆโอ้ทำไมเราต้องทะเลาะกับต้นไม้ตลอดโอ้โอ้เซ็ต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 
โอ้ย ติดขอบทาง ติด ขอบทาง
เซ็ตเซ็ต ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดนขอบทางดูด
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโหเขาเลี้ยวกันอย่างนี้
แหก โอ้โห ตอนนี้ลนไปหมดแล้วอันไหนเบรกอันไหนดึงเบรกมืออันไหน
ใช้ทุกอย่างทุกเบรกที่มี
ลนน่ะลนด่านมาแบบมันแคบแล้วแบบมัน
อ่า ขอบทาง
เผลอดิฟเผลอดิฟเผลอดิฟ
โอ้ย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 อย่าจะตกเขา
โอ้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  โอ้โอ้โอ้ อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยโอ้ย
อ้าวเรียบร้อยโอ้ย ตีกันเอง
โอ้ โอ้ยชนอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ปักเลย
เรียบร้อย
ปัก
ระวังแมคโครนะครับบอกไว้ก่อนครับโอ้ย
แมคโครโอ้โหเข้าโลตัสแทนได้ไหม
<chuckles> บิ๊กซีก็ได้ไปทำไมอ่ะ
<laughs> โอ้ทางตรงทางตรง
ร้อยครับเรียบร้อยครับ เส้นชัยอยู่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ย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 อีกนิดเดียว โอ
โอ้เรียบร้อย
้ มิตซูโดนนำไปก่อน1-0
ไม่ใช่บอลโดนไปก่อนหนึ่งหมัดน้ำเงินแดง
ไม่เป็นไรเรายังมีด่าน Touge ให้แก้มืออีกด่านหนึ่ง
ขอกลางคืนกลางคืนได้ไหมอยากขับกลางคืนบ้างอ่ะ
ได้โอ้โหบอกเลยว่ากลางคืนกลางคืนเดือดแน่นอนอ่ะกลับมาอยู่กับด่านที่2ครับด่านที่มีชื่อว่าฮาโกเนะ Touge นะฮาโกเนะมิกุเอ้ย
ฮาโกเนะมิกุ นั่นมันฮาซึเนะ
เอ้า
อะไรเดี๋ยว มาครับ
เฮ้ยทำไมพี่อยู่ข้างหลังอ่ะ
โอ้ก็รถผมแรงกว่าไงเลยต้องอยู่ข้างหน้า
อ๋อ เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าโอ้โหใช่เปล่า
อ้าวอ้าวทำอ้าว <laughs> จบเลย โอ้
โอ้ยชน
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เต็มเต็ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยด่านนี้ดิฟสนุกว่ะ
ผิดพลาดเล็กน้อย
ชนอีกแล้ว ดิฟไม่สวยแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วเมื่อกี้มันใส่ไงมันเลยไม่เห็นอาการรถมองไม่เห็นรถชัด นี่ก็อ้างไปเรื่อยแหละ
เอ้ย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 
แต่ก็กินอยู่นะ
โอ้โหคุณเซน
เข้าป่า เข้าป่า
นี่ส่วนตัวปะเนี่ย
ไม่ใช่จังหวะมันได้พอดี หัวรถมันไปทางนั้นน่ะ ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้
แค่เจตนา
นิดหน่อย
<laughs>
ไกลเลย ได้อยู่ โอ้โหโค้งยังแคบ ตามพี่มาแล้วนะผมตามพี่มาแล้วนะอย่าพลาดนะ
โอ้ย ตามมาแก้แค้นแน่เลย
ตามมาแก้แค้น ผมไม่เบรกแน่นอน 100% น่ะ
ใจเย็น
<laughs>
นี่พี่เอง
โอ้เขาหายไปแล้วครับทุกคน
โอ้ เซตอีโวเป็นขับ2ได้ไหมขับหลังเนี้ย
โอ้ดิฟมันเลยนะ
<laughs>
ไปไม่ถึงเกียร์สองสักที
เอาละรอบนี้มิตซูมาครับผม
คนละหมัด
ไป หมัดเมื่อกี้พุ่งเข้าปะอ้ายเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยแต่ยังอยู่อีกไกล
ไกลตรงไหนเนี่ย
เอาแล้วโค้งสุดท้ายครับ
อย่าโอ้ อันนี้เอาคืนปะเนี่ยโอ้โห โดนเอาคืน
อย่าให้ได้มีโอกาสใช่นะ
<laughs> เจาะยางชัดๆเลยเนี่ย
<laughs>
ล่วง
จะแทรกไปให้ได้เลยช่องกันนิดเดียว
Touge จบไปละ2ตาแพ้รวดเลยวะไม่ได้พี่ว่าอย่างเงี้ยต้องไปแข่งแรลลี่อ่ะ
อ่ะได้ดี
มา
แต่ว่าขอรถแบบรุ่นใหม่หน่อยได้ไหม
ได้เอาเลย พี่ว่าแรลลี่น่าจะเป็นทางพี่มากกว่าว่ะเฮ้ยคอนเซปต์เดิมไม่หลุดนะมิตซูซูบารุคอนเซปต์เดิม
เออ ก็ฉัน ไม่อยากพูดเยอะผมชนะสองแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอแรลลี่ก่อนอย่าเพิ่งพูดเยอะ
เฮ้ย โอเค
เจอแรลลี่ก่อน มาละแรลลี่พี่มาละเอาคันนี้แหละ รถสต็อกเอ้ยรถสต็อก
สต็อก
อะไรเนี่ยซีวงซีวิต
นี่ ผมรถสเต็ก
เฮ้ย ไหน
อ่า
มาเป็น boxing เลยวัยรุ่น
แล้วคันนั้นเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
boxing น้ำเงินแดง
<laughs>
อะไรมึงเนี่ย
มาใครเชียร์ฝั่งไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ
อะไรเนี่ย
คันข้างหลังเขาเป็นอะไรของเขานะ
อะไรเขาเมายากันยุงเหรอ ได้เดี๋ยวเราต้องไปหาแรลลี่สักเกมแล้วกันนะอ่ะด่านนี้ครับมองเตคาโลนะสนามแข่งแรลลี่ในตำนานนะบอกเลยว่าทางฝุ่นนะทางของพี่ด่านนี้นี่ยังไม่เคยเล่นกันมาทั้งคู่เลยนะอันนี้คือแบบสดสด
มีโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ แหม ขึ้นเข่าซะด้วย
สดสดร้อนๆ
สดสดโอ้โหแค่เริ่มกูก็เสียเปรียบแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
มา
จริงๆแรลลี่มันขับทางแคบๆแล้วก็แข่งกันทำคะแนนนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะไหนทางฝุ่น
โอ้
ไหนทางฝุ่น
ไหนทางฝุ่น
<laughs> ไหนฝุ่น
ไหนฝุ่น
Where is the dust
ต้องอาจจะต้องลงข้างทางเอง
อ๋อถึงจะเจอฝุ่นใช่ไหมเฮ้ยมีมอไซค์จอดอยู่ด้วยว่ะ
ใช่ใช่
ใครเขาช่างสรรหามาจอดมอไซค์บนเขา
ขอดิฟซะหน่อยแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ดิฟเยอะๆดิฟเยอะๆ ใจคอจะไม่มีฝุ่นให้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
โอ้มีแต่หินไม่มีฝุ่นโอ้ปักติดเลย
<chuckles>
แทนที่จะสไลด์ไป
<chuckles>
ไหนฝุ่น
ไหนฝุ่น
โดนหลอกแล้วแหละ
อาจจะยังไม่ถึงหรือเปล่า
โอ้ อู
โอ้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 
้ เฮ้ยด่านสวยอยู
โอ้
่
โคตรเก่งอ่ะขับรถโคตรเก่ง
รถเดิมก็สไลด์นิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ชนได้ปะเนี่ยข้างๆเนี่ย
ไม่น่าได้นะ
เดี๋ยวชนแล้วปักอีก เอาเป็นว่าเราอย่าชน อย่าชนอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ มอไซค์
<laughs> ลองจอดดูหน่อยสิว่ามอไซค์รุ่นอะไรอ่ะ
โอ้ กูชนอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ต้องรอหน่อยแล้วอย่างงี้
โอเค confirm หินข้างทางชนไม่ได้นะครับห้ามชน
<laughs> นี่เรามารีวิวรถหรือรีวิวด่านเนี่ย
<chuckles>
เร็วไอ้น้ำเงินมาเร็วน้ำเงินน้ำเงินเร็วน้ำเงิน
ไม่เจอฝุ่นเลยครับ ไหนว่าไหนว่าโอเค
ทีมแดงรออยู่
มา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 แล้วมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
โอ้เกือบแล้วนะน่ะเมื่อกี้เนี่ย
อีกนิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยแต่โค้งมันยังไม่เดือดเท่า Touge ที่ผ่านมา
ใช่ใช่ โอ้ย
เฉียวนิดนึง อ้าว จะสไลด์ทำไมเนี่ย ใช้ความเร็วได้อยู่
โคตรแคบ
โอ้ยด่านแม่งแบบระทึกมากอะ
มา เอาจริงแล้วนะ
เฮ้ย พูดไป
พูดไป เฮ้ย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 ฝุ่นฝุ่นฝุ่นเจอฝุ่นแล้ว
<laughs> ลงข้างทางอะนะ
<laughs>
คุณอยู่ข้างทาง สรุปด่านนี้เรียกว่าด่านทางฝุ่นได้ไหม
ไม่ได้ <chuckles> เฮ้ยแต่ผมกินฝุ่นไปอยู่เมื่อกี้นี้
อ๋อ ถือว่าได้ฝุ่นอยู่บ้าง เฮ้ยมันมีทางแยกด้วยนะเมื่อกี้
โอเคมี shortcut นิดนึงแต่เลี้ยวไม่ทัน
<laughs> ไม่ช่วยอะไรอ่ะพี่ดูแล้วไม่ช่วยอ่ะ
<chuckles>
อุ้ย
โค้งสุดท้ายแล้ว
จบด้วยหิมะ เย้ เป็นไงเป็นไง
ไหนวะไม่ใช่
เห็นไหมบอกแล้วถึงจะแพ้
โอเค
Touge มา2รอบยังไงพี่ก็ชนะตานี้ได้
ต้องยอมต้องยอม
บอกแล้วทางฝุ่นอ่ะทางของพี่
รอบนี้ตัดสินไปหลายรอบทางของพี่ที่ไหนแล้วมีแต่ผมเนี่ยลงฝุ่นคนเดียวเลย
อ้าวเหรอ
<laughs>
<laughs>
ขอฝุ่นกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม
ได้โอ้โหพี่ไม่ขัดเอาแบบฝุ่นจ๋าเลยไหมล่ะ
เอาแบบเป็นภูมิแพ้ไปเลยอ่ะ
โอ้โหได้เลยแล็บเหล้าขาวบอกว่าอยากได้ทางฝุ่นแบบฝุ่นจริงๆเดี๋ยวจัดให้
ขอฝุ่นตลบอบอวน โอ้โห
มาแล้วมอนทาน่า
ต้องอย่างนี้
เป็นฝุ่นไม่พอลงเขาอีกต่างหาก
ผมน่ะเซียนเรื่องเอาต้นไม้เบรกอยู่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะเราไม่ได้ลงเขาแบบตอนแรกนะ
เฮ้ย อ๋อ
อันนี้ลงเขาแบบรถทั่วไปเขาทำกันนะ
โอเค
อันนั้นลงเขาแบบรถไม่ปกติไง เฮ้ยทำไมแรงจังวะ รถเราก็รถสต็อกกับสเต็กเหมือนกันนะ
โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้เข้าไปได้ยังไงวะน่ะ
พลิ้วไหวดังใส่น้ำ
โอ้โห เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ไม่มีพลาดอ่ะบอกเลย
โอ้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 
นั่น พูดปุ๊บพลาดปั๊บ
ของแท้
บอกแล้วของแท้ของแท้ถึงตาพี่ผงาดบ้างแล้วแหละงานเนี้ย
ของแท้ของแท้ <chuckles>
บอกแล้วมิตซูต้องมาแล้ว
มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันยังไม่จบ
พี่ไม่พลาดหรอกบอกเลยโหนั่นไงกูพูดไม่พลาดปุ๊บชนปั๊บ2รอบติดแล้วเนี่ย
อ้อ
คราวหน้าจะไม่พูดแล้ว
ไม่พลาดไม่พลาด
นี่แหละโค้งเนี้ยพี่จะพลาด เห็นไหมไม่พลาดเลย
โอ้โห
สรุปห้ามพูดว่าไม่พลาด
ไม่งั้นจะพลาด สรุปจะพลาดหรือไม่พลาด
ใช่ ว้าว มีจัมมีจัม
เฮ้ยยา
เนี่ยทางของฝุ่นทางของเรา
โอ้เอาชนะเขาไม่ได้จริง
นี่ก็ทำมิยาแทบจะทุกโค้งแล้วเนี่ย
ๆอ๋อเน้นทามิยา
<laughs>
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทามิยาทำงาน ต้องติดโรลลิ่งมาด้วยแล้ว
<chuckles>
Forza ภาคหน้าต้องมี rolling แล้วนะ
ไปขับยังไงวะเนี่ย
มีขอบมาให้ทำไมไม่รู้ถ้าไม่มี rolling มาให้เนี่ย ไปรีบไปรีบไป อย่าพลาด
เจอกันข้างล่างนะ ไปได้ยังไงวะเนาะ
<laughs> นิ้ว
อ๋อเห็นรั้วเป็นรูนี่รู้แล้วไปได้ยังไง
<laughs> มันมี trick มันมี trick ได้ปล่อยของได้โชว์ของจริง ขิงทั้งสวนนะตอนนี้
ใช้เบรก ชิงทั้งสวน
<laughs>
โอ้นำไปไกลมากอะ ตอนนี้ไม่เห็นฝุ่นก็แล้วครับ
อ๋อ แทบจะทำธุรกิจขายไส้กรอกอีสานได้อยู่แล้ว
<laughs> ขิงเยอะ
เนี่ยจัดไปหนึ่งดอก
นี
อ๋
่
อ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห พลังรถสต็อก
โอ้ โอ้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 หมุนหมุน ลูกข่างไอเบส
ทำไมโอ้หลายจังหวะจัง
โอเคครบ32
<laughs> ในที่สุดทีม Mitsubishi กับทีม Subaru ครับ เราก็เสมอกัน 2-2 นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราต้องไปร่วมมือกัน
กระทืบคนอื่น
กระทืบคนอื่นบ้างแล้ว หลังจากที่เราแข่งขันกันมาสักพักนะครับระหว่างมิตซูกับซูบารุเดี๋ยวรอบนี้คุณผู้ชมจะได้พบกับมิตซูและซูบารุนะครับร่วมมือกันกระทืบชาวบ้านนะฮะ
เราต้องหยุดตีกันก่อน
ใช่ มาสามัคคีกัน
นี่ยังรอ ทำไมผมไม่ทำรถสีเขียวด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะอะไรอะ
อะไร
อะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อดีเอ้ยเอาดีเอาดี
ออดี้ ออดี้ เฮ้ยเราอย่าให้เสียศักดิ์ศรี ญี่ปุ่นของเรา
โห ญี่ปุ่นมันต้องยำรถยุโรปแล้วอย่างเงี้ย
เออ ไวไลาย ไอ้น้อง มาขับผิดที่ปะน้อง
ไปครับทืบเลย
ไอ้น้อง
ลุยครับลุย แล้วสีนี่ก็หลากหลายเหลือเกินแดงเหลืองน้ำเงิน
เออ เออ
เอาดิ
ไอ้น้องเออ
เอาดิเอาดิเอาไปไปไป
ไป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 
ไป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  กระทืบจังซี่มันต้องกระทืบ
กระทืบ โอ้โคตรเกรียน ออดี้กุมขมับแล้วนะ
ไปยังไปยัง มันหายไปแล้วมันหายเลยอ่ะ
หายไปเลย
มันติดคาที่ เรียบร้อย
ออกเกม ออก
ออกเกมไปแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าก่อนหน้านี้เรามีคลิปที่บอกว่าเกมนี้เป็นเกมซีเรียสนะ
กว่า
แบบถ้าชนกันนี่มีโอกาสถึงกับโดนแบนนะแต่ว่าอันนี้คือบอทครับเราแกล้งบอทได้ไม่เป็นไรฮะ นะเป็นการยกเว้นนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นกันเองอย่าทำอย่างนี้นะบอกไว้ก่อนเลยมีโอกาสโดนแบนนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อ่า ไม่ดีนะ อ่า
สำหรับเกมไหนที่แบบว่าเป็นเกมแนวแข่งรถที่แบบ simulator หรือแบบ simcade อย่างเงี้ยไม่ควรเล่นอย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วครับ
ใช่มันเป็นมารยาทที่ไม่ดีของเกมแข่งรถนะแต่อันนี้คือ <laughs> บูลลี่บอทนะ ไหนๆก็นะ เรากระทืบบอทเสร็จเรามาแข่งกันเองสักหน่อยไหม
เอาได้ดีครับ
มาต่
อ่าฮะ
อ
ไม่จบไม่จบยังไม่จบ
ไม่จบไม่สิ้นต้องขอสักนิดนึงนะ บอทนี่คาที่ไปแล้วเดี๋ยวจะหมดสนุก อ้าวเรียบร้อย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 
เอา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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว มาทันไหมมาทันไหมอ่ะตามมา
ไปไกลจริง พลาดโค้งเดียวชีวิตเปลี่ยน
<laughs>
โอ้ยเล้าไก่เล้าไก่เล้าไก่
เฮ้ยจะเข้าเล้าไก่เหรอ
แวะซะหน่อย อยากกิน KFC
เฮ้ย KFC เขาใช้ไก่เม็กซิโกเหรอ
มา
โอ้โอ้มาแรงมาแรง โอ้ จี้กันติด
ลงเงินพอดี
ไม่เป็นไรเราสามัคคีกันแล้วอ๋อดีโดนบูลลี่
ขอโทษแฟนคลับออดี้เลย
<laughs> วันนี้เราก็อาจจะมาแข่งให้ดูกันได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับระหว่าง Subaru กับ Mitsubishi นะฮะน่าเสียดายนะถ้าเกิดสมมติว่าถ้า Subaru ไปผลิตเครื่องบินเราก็จะเอาเครื่องบินซีโร่มาแข่งด้วยนะแต่เผอิญว่า Subaru ผลิตแต่รถนะหรือเปล่าวะ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เราก็เลยแข่งกันแต่รถแล้วกันนะในคลิปนี้อ้าวโอเคครับผมวันนี้ผม
<laughs> เออ
Zenzozay และ
แรปเหล้าขาว
<laughs>
<laughs> เล่นตัวเองเฉยล่าสุด
สามัคคีกันแล้วไงและสุดท้ายผมจะขอเฉลยว่านี่ไม่ใช่ Rapbeer ตัวจริงครับอย่าลืมไปตามช่อง Rapbeer ด้วยนะเราอุตส่าห์เอาชื่อเขามาแอบอ้าง
ใช่ไปกด subscribe ตัวจริงเขาซะหน่อย
ใช่2ทีเนาะ
ทีเดียวพอ
อ้าวเหรอโอเคโอเคโอ้ยชนกระถางต้นไม้แตกอีกโอเคไปปิดคลิปอย่างเงี้ยแหละ
มันขวางทางไง
ไปเดี๋ยวไปหาที่ถ่ายรูปกันนะ
<laughs>
<laughs>